อ่านี่ไหมตูมตาม
เป็นยังไง รถ
เบิ้งโซ่ไอ้แหน่มันโซ่มันย่อนมันหยุดมันย่อนไหม เออ
โซ่มันเข่งบ่
เออ
โซ่มันเข่งแล้วมันย่อน
คือมันมันย่อนตอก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 เวลา
ครับไปมันมีเสียง
แมน
ได้ได้ได้มาถึงที่แล้วมาถึงมองแล้ว
เออ มันบ่
เอ้ากุญแจรถ
อ๋อกุญแจรถให้เอาไป
ปลดคอล็อกก่อน
อืมอ่ะ อืม
ล็อกแน่นหนาใช่หรอกะบ่ให้มันขยับมันเลยตัวนี้
รอกันเนาะ <laughs> โอ้ยมันใจสั่งตุ้มตามมาเนาะนี่
เอ้าอาชีพเสริมผมนี่นี่
<laughs> บ่
ที่เห็นเห็นผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะอะไร
ไป อืม อ่า
ผมก็มานี่แหละรับจ้างซ่อมรถนี่แหละ
อืม
ปะยางรถแหน่อะไรแหน่
อืม เออ
ภาษาเข่งโซ่
อืม จีบแห้งอะไรมันรุดเลยล่ะ <laughs> รอรุด อ่า อ่า อ่าตูมตามก็จะ ลองแท่งโซ่ดูว่าเป็นไหมนะครับ
ขอบคุณครับ ให้ดูสำนี่แหละมันยังคัก
มันนี่ตั้งสองขา
ตั้งสองขา
แน่เพราะว่ามันต้องเลย
เออ
ผมหาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมได้ก่อน
ก็
เพราะมันมันขยับก็ได้เด็ก
อันนี้น่าจะเบอร์
ฮะ
อันนี้เดี๋ยว เบอร์สิบสี่ต้องไปหาเบอร์สิบสี่มาส่งกัน
อ่าฮะ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ตั้ง อ่าถูกต้องอ่า
บอกบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ก็รถผมก็จะมาเปลี่ยนอ่าอ่า เขาเรียกว่าตึงโซ่นะ เอฟ ซี เพราะว่าโซ่มันหย่อนนะฮะ นะครับตอนนี้ตูมตามก็กำลังจะจะเปลี่ยนให้นะครับเป็นช่างวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คือหาอุปกรณ์อยู่
หาว่าเห็น
เออ
เบอร์สิบสี่เห็นอยู่อันเดียว
เออ
โอ้ย
จะรอดหรือไม่รอดนะฮะวันนี้ มันใช่หรือเปล่า เอา
นั่นตัวท่านผู้รู้ก็ดูกินใต้กิน
เอาแบบนี้ เดี๋ยวบ่เนาะวันนี้เอา ได้นะเอาผ่าน สองข้าง ใช่ไหมเนี่ย
ต้องได้แรงกันขา
อืม
เดี๋ยวผมจะยืมใหม่
อ่า เพลง
ไม่แรงหน่อย เสือเอาออกด้วยเนี่ยดำนะ
แล้วก็ต้องมา
จะไปนำมา โอ้
พอแล้วนะ อ่านี่นะครับ จะรอดไหม ตามนี้
ทำคลิปล็อกก่อน
อ่า อ่าอันนี้คือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
ฮะ
ของการซ่อมใช่ไหมตุ้มตาม
บอกแล้วมันก็หลายเทื่ออยู่นั่นแหละ
โอ้หลายเชื่อแล้วนะ
แต่ว่ารถมันบ่เคยเข่งซัวบ่เคยขันเลยป่ะนี่
อืมอืม
โอ้แน่น
เคยเคยเชียงโซ่มาแล้ว
แน่นว่ะ
เออรอบสองอ่ะเนี่ย
รอบสองว่ะ
เออ ได้ไหมเนาะ ได้ไหม
ไม่เอาอยู่ตรงนี้ตอนนี้ขันออกแล้ว
อืม
แน่นมากเลย
จะจะ รอดไหมเนี่ย
มันยังสิวรอด
อืม
เจ็บ
อืมจิบจิบนะ
อืม กลับไปพี่ก็พูด <laughs> ล้อรถ
<laughs>
ตุ๊กตาเลยเข่งโซ่ยังไงเนี่ย
อืมอืม
ล้อหลุดแล้ว
อืม
ธรรมดาแหละ ช่างจำเป็นอ่ะนะ
อืม
เพราะเขาเป็นช่างจำเป็น ช่างจำเป็นก็อย่างนี้แหละ นะครับ ทุกคน เอารวมมันได้ รวมมันได้
ก็ลองดูซิช่างเขาจะพอดีพอดีอ่ะ
ทีนี้ก็ เปิดตรงนี้ออก เนี่ยแล้วก็หยอดน้ำมัน
อ่า
หยอดน้ำมันเข่งโซ่ก่อน
แล้วก็ไปลองขับดู นี่นะฮะ
น้ำมันเข่งโซ่ยังใส่เข้ามา
ตูมตามก็หาอุปกรณ์
เล่าไว้ใส่แล้ว อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
นี่แหละน้ำมันเข่งโซ่
อ่า ต้องหยอดเข้าไปแบบนี้ ทำไม
น้ำมันเริ่มลื่นไง
เอ่อ ทำไมไม่ อะไรวะเนี่ย
พอละ
อืม
น้อยนะ
ย้อยนะ
ปั๊บ ทีนี้หมุน
ว่า
หมุนข้างหลังนี้
อืม
เนี่ย
อืมทำดิ
ปรับ
อืม
ปรับตรงนี้
อืม ปรับสิ เป็นช่างอ่ะ ต้องหาเอ่ะ
อันนี้อันน้อยๆหมุนเข้า
อะไร
เนี่ยไงมันตึงไง
อ่า อืมตึง อืม
ใช่
อืม
ปกติช่างมืออาชีพมันจะขันปุ๊บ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 เลย
ไม่เป็นไรนะ อืม อ่า
มันไม่ได้มีข้างเดียวนะสองข้างนะ
มีสองอ่ะ
ใช่ รับของสองข้าง ถ้าครับเบิ่งแล้วมันมันมันตึงๆครับมันมีเสียงกับแม่นั่นนะ
ให้ให้ตูมตามขับนะลองขับ เป็นช่าง ได้ไหมนะฮะใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยยังยังยัง
เออ ล็อกไว้ก่อน
เออ
ล็อกไว้ก่อน
เออ
กระดาษยังไงวะ นั่นเด็กนี่ เด็กเลย เอาไงเลย
โอ้โหเอายังไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
อ่ะไปรองรอง
ลองลอง เสร็จแล้วนะครับนะ
ดูสภาพ
อ่ามือดำธรรมดานะการทำงาน
มันสั่งเนาะสั่งก็เป็นยังสีแล
อ่า อืม อืม
ใช้แล้วก็จะรถ
ก็อยู่นั่นแหละนะฮะ
เดี๋ยวมารองรถก่อน
อืม ตามก็จะลองเมื่อซ่อมเสร็จ
แม่ง
ไปแล้วไปแล้วนะฮะอ่า ครับมา มา เป็นไง
เงียบ
เงียบโอเค
เออ
อ่า
ยังไงผ่านไหม
ผ่านผ่านทั้งเงียบนะ อ่าเอา
เอาค่าสิ่งค่าค่าเข่งโซ่นี่จักบาทเนาะเนี่ย
ช่าง เอา เอา เท่าไหร่
ค่าอุปกรณ์ค่าสร้างเนาะค่าเสียเวลา
อ่า อ่า
เศร้าบาทครับผม
ไม่ใช่สิบบาทเหรอปกติร้านอื่นนะสิบบาทเออ
เศร้าบาทครับเอาสิบบาทวะ แต่ผมคนในฐานะคนรู้จักกันเศร้าบาทพอละครับ
โอ้เอาสามบาทเลยเหรอโอ้ไทยนะคนรู้จักก็ต้องเอาสิบบาทนะ
แม่นครับ โอเค
เอาเท่าไหร่
เรียบร้อย
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยครับผม
ไม่เอาล็อก